แสดงถึงความเสียหายนะ
คือตอนนี้หลาย หลายภาคส่วนเองเนี่ยก็พยายามที่จะสื่อสารไปยังทั่วโลกให้ให้รับทราบว่าสถานการณ์ไทยกัมพูชามันเกิดอะไรขึ้นนะครับส่วนตอนนี้เนี่ยแน่นอนว่าจากการสู้รบเนี่ยนะครับก็มีผลกระทบเกิดขึ้นกับจังหวัดพื้นที่ชายแดนนะครับทั้งสี่จังหวัดทำให้คุณภูมิธรรมเวชยชัยในฐานะรักษาการนายกเองก็สั่งการนะครับให้บรรดารัฐมนตรีเนี่ยลงพื้นที่ไปดูแลประชาชนนะครับท่านผู้ชมครับคำสั่งของคุณภูมิธรรมเวชยชัยเนี่ยก็มีการสั่งการให้รัฐมนตรีสี่ท่านนะครับไปดูแลประชาชนในสี่จังหวัดนะครับโดยแบ่งงานกันแบบนี้คุณจิราพรสินธุไพรรัฐมนตรีประจำสำนักนายกนะครับก็ลงพื้นที่ไปที่จังหวัดสุรินทร์คุณสรวงศ์เทียนทองรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาลงพื้นที่จังหวัดบุรีรัมย์นะครับพันตำรวจเอกทวีสอดส่องรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมลงพื้นที่จังหวัดศรีสะเกษนะครับแล้วก็คุณธีรรัตน์สำเร็จวานิชรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยลงพื้นที่จังหวัดอุบลราชธานีโดยรัฐมนตรีทั้งสี่ท่านนะครับจะลงพื้นที่ไปพบปะเยี่ยมประชาชนรับฟังปัญหาแล้วก็ติดตามการทำงานของหน่วยงานในพื้นที่อย่างใกล้ชิดพร้อมกับเร่งประสานความช่วยเหลือในทุกมิติด้วย
ค่ะ อืม ค่ะ
นอกจากนี้นะครับเมื่อวานนี้คุณอนุทินชาญวีรกูลหัวหน้าพรรคภูมิใจไทยนะครับก็ได้ลงพื้นที่ไปที่สนามช้าง International Circuit จังหวัดบุรีรัมย์นะครับซึ่งณตอนนี้เนี่ยสนามแห่งนี้ถูกปรับให้เป็นศูนย์พักพิงชั่วคราวนะคุณจอยเพื่อรองรับผู้ประสบภัยจากเหตุการณ์ปะทะไทยกัมพูชานะครับคุณอนุทินเนี่ยไปพบปะให้กำลังใจประชาชนที่อพยพมาอยู่ในศูนย์พักพิงรวมถึงเจ้าหน้าที่และอาสาสมัครนะครับที่เข้ามาให้การช่วยเหลือแล้วก็บอกได้ว่าขอชื่นชมหัวใจของคนไทยที่ยังคงยืนหยัดเคียงข้างกันในยามวิกฤตนะครับทั้งเจ้าหน้าที่รัฐหน่วยงานความมั่นคงบุคลากรสาธารณสุขอาสาสมัครและภาคประชาชนที่ร่วมแรงร่วมใจกันอย่างไม่รู้จักเหน็ดเหนื่อยนะครับคุณอนุทินบอกว่านี่คือพลังที่ยิ่งใหญ่ของความเป็นไทยเราอาจเจอเหตุการณ์ไม่คาดฝันแต่เราไม่ทิ้งกันขอเป็นกำลังใจให้กับทุกคนที่เสียสละเพื่อดูแลผู้ประสบภัยและขอยืนเคียงข้างพี่น้องคนไทยทุกคนในช่วงเวลานี้ด้วยนะครับ
ค่ะ ส่วนที่จังหวัดสุรินทร์นะคะ เดี๋ยวคืนนี้ค่ะ คุณณัฐพงษ์เรืองปัญญาวุฒิสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรพรรคประชาชนในฐานะหัวหน้าพรรคและผู้นำฝ่ายค้าน พร้อมกับคุณเซียจำปาทอง สสพรรคประชาชนก็จะลงพื้นที่เยี่ยมชาวบ้านที่ประสบเหตุ จากการปะทะกันระหว่างไทยกัมพูชานะคะ ที่ศูนย์พักพิงจังหวัดสุรินทร์ โดยคุณณัฐพงษ์ได้สอบถามเจ้าหน้าที่ถึงความพร้อมของจำนวนบุคลากรในการดูแลประชาชน แล้วก็สอบถามเรื่องของสิ่งของจำเป็นที่อะไรยังขาดแคลนอยู่หรือเปล่า เมื่อกี้ขออภัยฉันพูดผิดคือคุณณัฐพงษ์เดี๋ยวลงตั้งแต่เมื่อคืนนี้แล้วนะคะแล้วก็ได้ไปพูดคุยกับชาวบ้านไปพูดคุยกับเจ้าหน้าที่ที่อยู่ที่นั่นนะคะ
อืม
คือคุณณัฐพงษ์เนี่ย ตั้งใจว่าจะมาสอบถามว่ามีอะไรยังขาดเหลือไหมยังต้องการอะไรเพิ่มเติมหรือเปล่านะคะ
ครับ
ซึ่งในระหว่างการลงพื้นที่มีทางคุณปกรณ์มุ่งเจริญพรสสจังหวัดสุรินทร์ของพรรคภูมิใจไทยนำสิ่งของบริจาคเอามาเพิ่มเติมที่ศูนย์พักพิงทำให้พบกับคุณณัฐพงษ์โดยบังเอิญ
อืม
แต่ว่าทั้งคู่เจอกันก็ทักทายกันพูดคุยกันปกตินะคะ
อืม ครับ ก็เป็นพรรคร่วมฝ่ายค้านนะ
ใช่ค่ะ
ก็ช่วงนี้ก็ ช่วยเหลือประชาชนนะนะฮะ
ทำงานร่วมกันนะ
ส่วนอีกหนึ่งท่านนะครับ ที่วันนี้เนี่ยมีรายงานว่าจะมีความเคลื่อนไหวเดินทางไปที่อุบลราชธานี คุณทักษิณชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีที่ตอนนี้เป็นเสมียนประเทศใช่ไหมบอกว่าวันนี้จะไปอุบลนะ
ค่ะ
ไปให้กำลังใจพี่น้องประชาชนนะครับ ท่ามกลางสถานการณ์การปะทะกันเนี่ยนะครับ จากรายงานบอกว่ากำหนดการของคุณทักษิณเบื้องต้น บอกว่า เก้าโมงเช้าเนี่ยคุณทักษิณนะครับจะเดินทางไปร่วมจัดทำข้าวกล่อง เพื่อกระจายไปยังศูนย์พักพิงประชาประชาชนเนี่ย สี่ถึงห้า จุดนะครับ ในพื้นที่จังหวัดอุบลราชธานีที่โรงครัวของศูนย์พักพิง หน้าสำนักงานเทศบาลเมืองเดชอุดมนะครับ ที่สำคัญเนี่ยบอกว่าวันนี้ ยี่สิบหก กรกฎาคม ตรงกับวันคล้ายวันเกิดของคุณทักษิณอายุครบ เจ็ดสิบหก ปีพอดีนะครับ แล้วก็มีข้อมูลว่าพรรคเพื่อไทยให้สสอีสานในจังหวัดนะครับที่รับผลกระทบ และสสในจังหวัดพื้นที่ใกล้เคียง ลงพื้นที่ไปช่วยเหลือประชาชนด้วยนะครับ ณ ตอนนี้เนี่ยทีมข่าวของเราก็พยายามมอนิเตอร์อยู่นะครับว่าคุณทักษิณเนี่ยเดินทางไปถึงที่อุบลหรือยัง
อืม
เดี๋ยวถ้ามีภาพบรรยากาศเนี่ยเดี๋ยวจะนำมารายงานให้ทราบนะครับ
ค่ะ